ระทึก ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี ไล่ล่ารถกระบะต้องสงสัย ขนแรงงานเถื่อนไกลกว่า หกสิบห้า กิโลเมตร สุดท้ายจับได้ สิบสอง คน ขณะคนขับกับแรงงานเถื่อนอีก เก้า คนหลบหนีเข้าป่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยพันตำรวจเอก ภคพล สุชน ผู้กำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวง สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรวจสอบเข้มข้น เพื่อสกัดกั้นขบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย กระทั่งพบรถกระบะนิสสันนาวาร่า สีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียนผอพึ่ง จอจาน แปดห้าเก้าศูนย์ นครสวรรค์ ขับมาจาก อำเภอทองผาภูมิ มุ่งหน้าเข้าเมืองกาญจนบุรี มีท่าทีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงขับตามประกบพร้อมสั่งให้หยุดรถ แต่คนขับกลับเร่งเครื่องหนี ผ่านถนนหลายสายรวมระยะทางกว่า หกสิบห้า กิโลเมตร ตำรวจทางหลวงจึงประสานฝ่ายปกครอง ทหาร และตำรวจท้องที่สนธิกำลังปิดล้อม กระทั่งคนขับทิ้งรถบริเวณป่าละเมาะ ตรงข้ามทางเข้าบ่อขยะ เนินเขาทองบ้านหนองจอก ตำบลแก่งเซียน ก่อนหลบหนีไปพร้อมกับแรงงานต่างด้าวบางส่วน เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวได้ สิบสอง คน เป็นชาย แปด หญิง สี่ คน ทั้งหมดเป็นชาวย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ลักลอบข้ามแดนทางอำเภอสังขบุรี เพื่อเข้าไปทำงานในกรุงเทพ โดยจ่ายค่าหัวรายละ สามหมื่น บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยไม่ได้รับอนุญาต ดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนคนขับกับแรงงานอีก เก้า คนที่ยังหลบหนีอยู่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการไล่ล่า และเตรียมออกหมายจับต่อไป
ครับครับ ชายเจ็ดหญิงสามติดตามหนึ่ง
หญิงสี่
ชายชายเจ็ด
หญิงสี่
สี่ติดตามหนึ่ง
ติดตามหนึ่ง